ขอเจริญพร ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้จะเป็นการทำบุญครบ 7 วันสัตมวารของการมรณภาพ ของหลวงปู่ทองดี สมณศักดิ์พระธรรมวุฒาจารย์อดีตเจ้าคณะจังหวัดตราดฝ่ายธรรมยุต เป็นความเศร้าโศกเสียใจของคนจังหวัดตราด ที่ได้เห็นสัจธรรมแม้นจะทำใจเตรียมไว้แล้วว่าวัย 90 ปีของหลวงปู่ อย่างไรเสียก็คงจะไม่พ้นในสภาวะของสรรพสังขาร แต่ท่านทั้งหลายหลวงปู่เป็นพระผู้ติดดิน มิได้พยองพองขนในสมณศักดิ์ใหญ่โต นิมนต์อาตมาแสดงธรรมแต่ละครั้งหลวงปู่ก็จะนั่งฟัง จนจบเกือบจะทุกครั้งแม้นสุขภาพไม่ดีนัก หลวงปู่สอนเสมอว่าแม้นยิ่งใหญ่อย่างราชาก็ยังต้องติดดินแม้นพระพุทธเจ้าก็ติดดิน การอยู่อย่างผู้ที่ไม่พยองพองขน จะทำให้ยิ่งสูงส่งโดยสายธรรม วันนี้หลวงปู่ได้ส่งต่อให้เรารุ่นหลานได้เห็นว่าทรัพย์สิ่งใดไม่ได้สำคัญมากเท่ากับทรัพย์โดยสายธรรมคือความเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนับว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากกว่า การตั้งศพเพื่อบำเพ็ญกุศล ให้กับพระธรรมวุฒาจารย์ ยังมีอีกหลายคืนที่วัดวรดิฐารามจังหวัดตราด นับว่าเป็นงานเศร้าโศกเสียใจที่เห็นสัจธรรมแม้นทำใจ สุดท้ายทุกคนก็จะเกิดความเข้าใจว่าไม่มีใครหนีพ้นสิ่งนี้คือการสิ้นลงแห่งสรรพชีวิตขอเจริญพรร่วมบุญได้ทุกคืน